สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ไอดอลสาว BNK สี่สิบแปด โดนจวกปม Call Out งานนี้ตอกกลับหน้าสั่น ซัทจัง BNK สี่สิบแปด หรือสวิชยา ขจรรุ่งศิลป์ ไอดอลสาวสมาชิกวง BNK สี่สิบแปด เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมา Call Out ส่งเสียงเรียกร้องมาโดยตลอด ทั้งเรื่องม็อบต่างๆ เรื่องการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และอีกสารพัด และแน่นอนว่าก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ อย่างล่าสุดซัทจังได้เปิดเผยแชทเมื่อมีชาวเน็ตคนหนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับทักเข้ามา พร้อมบอกว่าถ้าแค่แค่แฟนคลับ ฝั่ง Call Out ก็เอาที่สบายจ้ะ ส่วนตัวก็ยังเอ็นดูพวกหนูอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะตลอดไปไหม งานนี้สาวซัทจังก็โต้กลับทันทีว่ามันแย่มานานแล้วค่ะ มันแย่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัด ที่บอกว่าเกินเบอร์คือยังไงคะ อินเกิน แล้วทำไมคุณถึงไม่อิน การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน ทุกเพศทุกวัย ไม่เอ็นดูก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะหนูเลือกแล้ว เลือกแล้วว่าอยากให้อนาคตของหนูและทุกคนมันดีกว่านี้ และเธอยังถามกลับอีกว่า งั้นหนูขอถามกลับว่าผ่านมาตั้งเจ็ดปียังไม่เห็นอะไรอีกเหรอคะ ผ่านมาเจ็ดปีเอาเวลาชีวิตวัยรุ่นหนูคืนมาได้ไหมคะ